พร้อมกับขอบคุณประชาชนในพื้นที่บางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ในการเสียสละพื้นที่ทำการเกษตร มาใช้เป็นพื้นที่รับน้ำหรือว่าแก้มลิงช่วงฤดูน้ำหลาก สาม เดือนค่ะ
การปฏิบัติภารกิจของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีวันที่ สี่ ในการลงพื้นที่ติดตามการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำในพื้นที่ปลายน้ำตอนบน แปด จังหวัด และติดตามการจัดหาพื้นที่รับน้ำธรรมชาติหรือแก้มลิง พร้อมด้วยรัฐมนตรีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและคณะกรรมการยุทธศาสตร์เพื่อวางระบบการบริหารจัดการน้ำอย่างยั่งยืนหรือกยน.เริ่มที่จังหวัดลพบุรี นายกรัฐมนตรีตรวจเยี่ยมโครงการอนุรักษ์ฟื้นฟูแหล่งน้ำเขาสามยอดที่ศูนย์อำนวยการสร้างอาวุธศูนย์อุตสาหกรรมป้องกันประเทศและพลังงานทดแทน ค่ายจิรวิชิตสงครามตำบลเขาสามยอดอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีในการปรับปรุงฟื้นฟูแหล่งน้ำด้วยการขุดบึงรองรับน้ำโครงการต่อเนื่องช่วงสองการขุดลอกขยายแหล่งน้ำเดิมและการก่อสร้างบานประตูเปิดปิดรับน้ำไว้ใช้ในฤดูน้ำหลากมีความคืบหน้าไปมากคาดว่าจะเสร็จทันฤดูฝนปีนี้ถือเป็นพื้นที่แก้มลิงรองรับน้ำจากที่ลาดเชิงเขาช่วยป้องกันน้ำท่วมและช่วยในการอุปโภคบริโภคและทำการเกษตร จากนั้นนายกรัฐมนตรีเดินทางออกจากจังหวัดลพบุรีไปยังศูนย์ศิลปาชีพส่งออกบางไทรอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยารับฟังการบรรยายสรุปแผนงานโครงการป้องกันน้ำท่วมพื้นที่ปลายน้ำตอนบน และรับฟังผลการประชุมแผนงานโครงการป้องกันน้ำท่วมนิคมอุตสาหกรรมจากผู้ประกอบการภาคอุตสาหกรรมที่ประสบอุทกภัย แล้วลงพื้นที่ตรวจความคืบหน้าโครงการลงทุนสร้างเขื่อนดินแบบผสมเสริมคอนกรีตนิคมอุตสาหกรรมบางปะอินที่มีการเพิ่มคันดินใหม่สูง หก เมตรจากระดับน้ำทะเลปานกลางและฐานกว้าง เก้าเมตรสี่สิบเซนติเมตรรวมระยะทาง สิบเอ็ด กิโลเมตร สามารถรองรับความแรงของน้ำได้รวมทั้งตรวจเยี่ยมโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาบางบาน พื้นที่โครงการแก้มลิงบางบานหนึ่งอยู่ระหว่างดำเนินการในระยะเร่งด่วนและระยะยาว ซึ่งเป็นพื้นที่เกษตรกรรมของประชาชนยินยอมให้ใช้เป็นพื้นที่รับน้ำแต่ขอให้ภาครัฐมีการบริหารจัดการน้ำให้สามารถทำนาปรังได้ปีละสองครั้งสามารถรองรับปริมาณน้ำได้ถึง เก้าสิบ ล้านลูกบาศก์เมตร ด้านนายธีระวงศ์สมุทรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวว่าจะนำพื้นที่แก้มลิงบางบานเป็นโมเดลการใช้พื้นที่เกษตรกรรมมาใช้รับน้ำนองช่วงระหว่างเดือนกันยายนถึงเดือนพฤศจิกายน โดยจะคำนึงถึงบ้านเรือนประชาชนการสร้างอาชีพการจัดระบบปลูกข้าวและการเยียวยาให้รวดเร็วและเหมาะสม ขณะที่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้กล่าวขอบคุณประชาชนชาวบางบานที่ยอมเสียสละพื้นที่ทำเกษตรกรรมใช้รับน้ำนองช่วงฤดูน้ำหลากถือเป็นประโยชน์อย่างมากในการลดความรุนแรงของผลกระทบจากอุทกภัย พร้อมฝากให้ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาดูแลประชาชนในการเยียวยาผลกระทบอย่างทั่วถึง ที่สำคัญการบริหารจัดการแก้มลิงต้องเชื่อมต่อกับแม่น้ำสายหลักและขุดคูคลองให้น้ำไหลผ่านจากแหล่งน้ำหรือคลองลงสู่แก้มลิงและต้องมีเส้นทางระบายน้ำออกด้วย สำหรับภารกิจสุดท้ายของวันนี้นายกรัฐมนตรีลงตรวจเยี่ยมการบูรณะพื้นที่โบราณสถานที่ได้รับความเสียหายจากอุทกภัยเกาะเมืองพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ค่ะและนอกจากนั้นนะคะนายกรัฐมนตรีก็ได้แถลงสรุปทัวร์น้ำทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบเจ็ดโครงการนะคะใช้งบประมาณเกือบ ห้าพัน ล้านบาทค่ะเดินหน้าตามหลักคิดของกยน.น้ำต้องมีที่อยู่และที่ไปค่ะ
เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ศาลากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยานางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีแถลงข่าวที่ตรวจติดตามการแก้ปัญหาอุทกภัยพื้นที่ปลายน้ำตอนบนที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาโดยกองทัพสื่อมวลชนจำนวนมากไปทำข่าว ทั้งนี้นายกรัฐมนตรีกล่าวสรุปผลการติดตามการแก้ไขปัญหาอุทกภัยและการบริหารจัดการน้ำพื้นที่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำว่า หลังจากคณะกรรมการหรือกยน.ได้กำหนดยุทธศาสตร์และแผนแม่บทของการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ โดยมีหลักคิดคือน้ำต้องมีที่อยู่น้ำต้องมีที่ไปประชาชนต้องได้รับการดูแลพื้นที่ชุมชนเศรษฐกิจสำคัญทั้งระดับจังหวัดและระดับประเทศต้องได้รับการป้องกันพื้นที่เกษตรกรรมทุ่งรับน้ำหรือแก้มลิงที่อยู่นอกพื้นที่ป้องกัน รวมทั้งพื้นที่ที่นำมาใช้ผันน้ำหลากหรือฝัดเวจะต้องได้รับการดูแลอย่างเหมาะสมและเป็นธรรม นายกรัฐมนตรีบอกอีกว่าอย่างไรก็ตามตนเองพร้อมคณะรัฐมนตรีคณะกรรมการกยน.ลงพื้นที่เพื่อติดตามการแก้ไขปัญหาอุทกภัยและการบริหารจัดการน้ำตั้งแต่พื้นที่ต้นน้ำกลางน้ำจนถึงปลายน้ำระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อติดตามงานการแก้ไขปัญหาตามแผนงานและโครงการที่ได้รับอนุมัติงบประมาณรวมทั้งการฟื้นฟูเยียวยาการช่วยเหลือครัวเรือนที่ประสบอุทกภัย รวมถึงเร่งทำความเข้าใจร่วมกับส่วนราชการในพื้นที่และส่วนราชการในระดับกระทรวงกรมเกี่ยวกับแผนการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมและการบริหารจัดการน้ำตามที่กยน.กำหนดทั้งระยะเร่งด่วนและระยะยั่งยืน ทั้งนี้จะต้องเร่งรับฟังความเห็นและข้อเสนอแนะของประชาชนในพื้นที่เพื่อนำไปปรับปรุงและอนุมัติแผนงานและโครงการเพิ่มเติมให้สมบูรณ์ ทั้งนี้ได้แบ่งการติดตามงานตามแผนแม่บทออกเป็น สี่ กลุ่มพื้นที่รวม สามสิบเอ็ด จังหวัดประกอบด้วย หนึ่ง พื้นที่ต้นน้ำประกอบด้วยพื้นที่ สิบ จังหวัดคือเชียงใหม่ เชียงราย สุโขทัย อุตรดิตถ์ ตาก น่าน แพร่ ลำปาง ลำพูน และพะเยา สอง พื้นที่กลางน้ำตอนบนประกอบด้วยพื้นที่ หก จังหวัดคือ พิษณุโลก นครสวรรค์ อุทัยธานี พิจิตร กำแพงเพชร และชัยนาท สาม พื้นที่กลางน้ำตอนล่าง ประกอบด้วยพื้นที่ แปด จังหวัดคือ สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา ปราจีนบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง ลพบุรี สระบุรี และนครนายก สี่ พื้นที่ปลายน้ำประกอบด้วยพื้นที่ เจ็ด จังหวัด คือ นนทบุรี สมุทรสาคร สมุทรปราการ ฉะเชิงเทรา นครปฐม ปทุมธานี และกรุงเทพมหานคร สอง มอบหมายให้แต่ละจังหวัดทำการป้องกันพื้นที่เศรษฐกิจสำคัญของแต่ละจังหวัด รวมทั้งพื้นที่โบราณสถานให้ปลอดภัยจากน้ำท่วม ทั้งนี้มอบหมายให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์และกระทรวงมหาดไทยดำเนินการจัดทำแผนโครงการขุดลอกคูคลอง และสร้างคันป้องกันโบราณสถานอย่างเร่งด่วน โดยให้กยน.เป็นผู้กำกับติดตามและรายงานผลการดำเนินงานให้ทราบเป็นระยะ สรุปโครงการเพิ่มเติมนอกเหนือจากโครงการหลักหรือแฟลกชิพมีทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบเจ็ด โครงการ วงเงินงบประมาณ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบแปดล้านห้าแสนห้าหมื่น บาท ประกอบด้วยโครงการแก้มลิง โครงการเร่งการระบายน้ำ โครงการป้องกันพื้นที่สำคัญ โครงการถนนและคมนาคม โครงการอ่างเก็บน้ำ และโครงการอื่นๆ และได้เน้นให้พื้นที่ในกรุงเทพมหานครเร่งดำเนินการโครงการแฟลกชิพเพื่อเร่งการระบายน้ำ สร้างทำนบกั้น ก่อสร้างและปรับปรุงแนวคันคอนกรีตบริเวณแนวคันพระราชดำริ เร่งทำความสะอาดท่อระบายน้ำในชุมชนส่วนที่เหลือทั้งหมด รวมทั้งการติดตั้ง barrier กันน้ำที่สามารถเคลื่อนย้ายนำไปใช้ในพื้นที่ต่างๆได้โดยสะดวกรวดเร็ว นอกจากนั้นยังมีการพิจารณาถึงความสำคัญด้านภัยแล้ง โดยมอบหมายให้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จัดเตรียมโครงการจัดหาน้ำบาดาลเพื่อการอุปโภคบริโภคและการเกษตรในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศ โดยเฉพาะในพื้นที่ราบลุ่มเจ้าพระยาที่มีพื้นที่เกษตรกรรมเป็นจำนวนมาก
ค่ะคุณผู้ชมคะเราจะมาดูกันต่อในด้านของผู้ประกอบการนิคมอุตสาหกรรมกันบ้างนะคะ ก็ได้เสนอสี่แนวทางให้ทางภาครัฐช่วยเหลือป้องกันรับมือกับน้ำท่วมค่ะ นายวิทยาบุรณศิริรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะก็ได้กล่าวภายหลังการบรรยายสรุปแผนงานโครงการป้องกันน้ำท่วมพื้นที่กลางน้ำตอนล่างจังหวัดสุพรรณบุรีอยุธยาปราจีนบุรีสิงห์บุรีอ่างทองลพบุรีสระบุรีและนครนายกและพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมที่ประสบภัยแก่นายกรัฐมนตรีว่าพื้นที่กลางน้ำตอนล่างจะสามารถรองรับน้ำได้ทั้งสิ้นประมาณ เก้าแสนหกหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบ ไร่ในส่วนของการป้องกันระดับโรงงานภายในนิคมอุตสาหกรรมนั้นนะคะผู้ประกอบการก็จะต้องป้องกันโรงงานของตนเองด้วยในเบื้องต้นทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับความก้าวหน้าของแผนป้องกันน้ำท่วมของภาครัฐค่ะซึ่งทางจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ได้รับการจัดสรรงบประมาณจากงบกลางประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เพื่อที่จะดำเนินการในเรื่องนี้นะคะอย่างไรก็ตามค่ะในด้านของการสนับสนุนผู้ประกอบการในส่วนอื่นนั้นก็จะมีการจัดตั้งกองทุนประกันภัยการสนับสนุนสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำและการยกเว้นภาษีเครื่องจักรต่างๆค่ะสำหรับข้อเสนอ สี่ ประเด็นที่ผู้ประกอบการนิคมอุตสาหกรรมต้องการให้ภาครัฐช่วยเหลือในด้านต่างๆก็จะประกอบด้วยนะคะ หนึ่ง ให้ภาครัฐกำหนดแผนปฏิบัติการเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาที่ชัดเจนค่ะมิใช่ป้องกันนิคมอุตสาหกรรมเพียงอย่างเดียวแต่ก็ต้องรวมไปถึงการจัดการด้านโลจิสติกส์และระบบการกระจายสินค้าด้วยนะคะการจัดระบบการคมนาคมขนส่งและการเดินทางเข้าออกนิคมอุตสาหกรรมค่ะโดยเฉพาะกรณีที่เกิดน้ำท่วมเป็นเวลานานค่ะ ส่วนข้อเสนอในข้อที่สองนะคะก็เสนอแนะให้มีการผันน้ำจากพื้นที่เหนือจังหวัดนครสวรรค์ไปทางฝั่งตะวันออกผ่านจังหวัดลพบุรีสระบุรีและจังหวัดฉะเชิงเทราโดยพิจารณาความเหมาะสมในการจัดสร้างอ่างเก็บน้ำในพื้นที่ดังกล่าวค่ะเพื่อที่จะบรรเทาปัญหาน้ำท่วมในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและช่วยกักเก็บน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้งในพื้นที่ฝั่งตะวันออกที่ขาดแคลนน้ำค่ะในส่วนที่สามก็จะจะต้องแจ้งข้อมูลเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายสมทบค่าก่อสร้างเขื่อนกำแพงและแนวคันดินป้องกันน้ำท่วมให้ผู้ประกอบการภายในนิคมอุตสาหกรรมทราบอย่างชัดเจนค่ะและในส่วนสุดท้ายนะคะประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนและผู้ประกอบการได้ทราบถึงความก้าวหน้าของการดำเนินการตามแผนป้องกันอุทกภัยนอกนิคมอุตสาหกรรมและการเปิดเผยข้อมูลระดับน้ำในแต่ละพื้นที่ให้ประชาชนได้รับทราบอย่างทั่วถึงด้วยโดยการใช้ภาษาที่เข้าใจง่ายค่ะอย่างไรก็ตามนะคะตัวแทนผู้ประกอบการก็ได้แสดงความชื่นชมในความตั้งใจของนายกรัฐมนตรีและก็รัฐบาลในการดำเนินการป้องกันปัญหาอุทกภัยนะคะและก็เชื่อมั่นว่ารัฐบาลจะดูแลประชาชนได้เป็นอย่างดีค่ะ